เช็ค โอนแล้ว เงินเยียวยา 15,000 บาท สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับสำหรับเช้านี้นะครับผม ข่าว3 TV ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ เงินเยียวยา 15,000 บาทนะครับในรูปแบบของ สำนักงานประกันสังคมนะครับหรือหน่วยงานประกันสังคมนะครับ สำหรับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับผมในที่นี้นะครับที่จะได้รับ 15,000 บาทนะครับในวันนี้นะครับก็ โอนแล้วนะครับผมทุกธนาคารนะครับผม ก็เมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาก็โอนไปแล้วครับสำหรับ กรุงไทยนะครับกรุงไทยก็จะได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ 15,000 บาทสำหรับธนาคารอื่นๆก็จะทยอยโอนให้วันนี้นะครับ ใครได้เงินแล้ว 15,000 บาทคอมเมนต์ได้เลยนะครับมาพูดคุยกันนะครับ จะมี SMS แจ้งเข้ามานะครับใครที่ได้เงินนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไป ฟังเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง ของเงิน 15,000 บาทวันนี้ดีกว่าครับผม ก็ ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคมนะครับผม ก็ได้ชี้แจงเอาไว้นะครับว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยภายในวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ประกันสังคมนะครับพร้อมจ่ายเงินชดเชยนะครับ 15,000 บาทนะครับตามมาตรการชดเชยได้ให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ย ซึ่งเป็นลูกจ้างของสถานที่ประกอบ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิดเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีให้ผู้ประกันตนภายในวันที่ 28 สิงหาคมอย่างนี้แน่นอนหรือ 28 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็คือ ผ่านมาแล้วนะครับ2วัน 3 วันนี้นะครับ ก็ เขาทยอยโอนเงินเข้าให้แล้วนะครับผม สำหรับ คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผม แล้วก็ เขาแจ้งเอาไว้ด้วยนะครับว่าเนี่ย สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนในวันที่ 28 สิงหาคมนี้โดยไม่ต้องเดินทางมาติดต่อยังสำนักงานประกันสังคมแต่อย่างใดและเมื่อโอนเงินแล้วสำนักงานประกันสังคมจัดส่ง SMS แจ้งให้ผู้ประกันตนทราบทันทีนะครับใครที่ได้รับข้อความแล้วก็แสดงว่าได้เงินเยียวยา 15,000 บาทตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ถ้าใครยังไม่ได้นะครับไปตรวจสอบสถานะสิทธิ์นะครับว่าตกหล่นอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตั้งใจฟังกันนะครับอยากให้ฟังให้จบนะอย่าเลื่อนผ่านนะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 21 สิงหาขอไปครับสำหรับวันนี้วันที่ 31 สิงหาคมนะครับผมวันนี้นะครับ ใครได้รับเงินบ้างนะครับ วันนี้ใครได้รับเงินนะครับก็สำนักงานประกันสังคมนะครับจ่ายเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ผู้ประกันตนนะครับ ที่มี สิทธิ์ได้รับ 15,000 บาทเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคมแต่อย่างใดนะครับตามที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับว่ามันจะมี SMS แจ้งเข้ามาให้ทราบนะครับ ผู้ประกันตนที่ได้ ผู้ประกันตนที่ไม่ได้นะครับ ใช้บัญชีของธนาคารกรุงไทยเนี่ยจะได้รับภายในวันที่31สิงหาคมนะครับ ก็คือวันนี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ จะได้รับเงินไปตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม แล้วนะครับผม ประกันตนมาตรา 33 คืออะไรนะครับ หลายคนที่เข้ามาฟังอาจจะงงว่ามันคืออะไรทำไมเราไม่ได้นะครับ 15,000 บาทตรงนี้นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็คือ ลูกจ้างที่ได้ทำงานสถานที่ประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป หรือเรียก ง่ายๆว่าพนักงานเอกชนนะครับ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์และอายุไม่เกิน 60 ปีนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 นี้นะครับ มีจำนวนทั้งหมด 11 ล้านคนนะครับ จากผู้ประกันตนทุกประเภท 16 ล้านคน ผู้ประกันตน 33 เนี่ยจะได้รับความคุ้มครองตามปกติแล้ว 7 กรณีดังนี้นะครับ ก็คือเจ็บป่วยเสียชีวิต ว่างงาน คลอดบุตรนะครับ ทุพพลภาพนะครับ ชราภาพ และสงเคราะห์บุตร ทั้งนี้ล่าสุดผู้ประกันตนมาตรา 33 ยังได้รับความคุ้มครองกรณีที่ 8 คือว่างงานจากเหตุสุดวิสัยจากโควิดนะครับ ก็คือใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ประกันตนมาตรา 33 ก็จะเข้าไปเยียวยาตรงนี้นะครับ ถ้าหากผู้ประกันตนถูกกักตัวหรือปิดกิจการชั่วคราวเนี่ยเพราะโควิด แต่มีเงื่อนไขว่าผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบ เกิน 6 เดือนเป็นต้นไปนะครับ ก็คือส่งเข้าประกันสังคม 6 เดือนขึ้นไปเนาะ สำหรับผู้ประกันตน 33 นะครับ ที่จ่ายเงินสมทบไม่เกิน 6 เดือนภายใน 15 เดือน จะไม่สามารถรับเงินทดแทนตรงนี้ได้นะครับผม ก็ส่งผลให้รัฐบาลมี มตินำเงินกู้ 1 ล้านล้านบาทเนี่ยมาจ่ายชดเชยให้ผู้ประกันตน กลุ่มนี้แทนนะครับจำนวนทั้งหมดก็คือ 60,000 รายนะครับสำหรับ ในส่วนนี้ ต่อมานะครับสำคัญมากตรงนี้เป็นคุณสมบัติ 5 ข้อประกันสังคมที่จะได้รับเงิน 15,000 บาทตรงนี้นะครับ สำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติจะได้รับเงินชดเชยตรงนี้ 15,000 บาทนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติ 5 คุณสมบัติดังนี้นะครับ ก็คือ 1 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ในระบบประกันสังคมนะครับผม ก็คือลูกจ้างที่ทำงานในสถานที่ประกอบการที่มีลูกจ้างแต่1คนขึ้นไป หรือเรียกง่ายๆว่าพนักงานเอกชนนะครับ อายุไม่เกิน 60 ปี หรือ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ สัญชาติไทยนะครับ อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิดในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ต้องประเทศไทยเท่านั้นนะครับ จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะครับ ประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนภายใน 15 เดือน นับย้อนหลังตั้งแต่งวดมีนาคมเป็นต้นไปนะครับผม ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากหน่วยงานอื่นๆ เช่น กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรกรสหกรณ์ หรือกระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์แต่อย่างใดนะครับ หรือพม.นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นคุณสมบัติสำคัญมาก ไปตรวจสอบกันด้วยนะครับ ใครที่ไม่ตรงตรงนี้ก็จะตกหล่นไปนะครับ ก็จะไม่ได้รับเงิน 15,000 บาทตรงนี้นะครับผม สำคัญมาก นะครับ โอเคครับก็สรุปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับข่าวเช้านี้กับ โอนแล้ว 15,000 บาทนะครับสำหรับ มาตรการ ประกันสังคม33ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับก็ มีนำเสนอมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ได้แล้วก็มาพูดคุยกันได้คอมเมนต์ได้นะครับมาพิมพ์คุยกันได้ครับ ใครที่ได้แล้วจะได้รับ SMS แจ้งนะครับ ใครที่ไม่ได้นะครับไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับเข้าพิมพ์ไปนะครับ เช็คสิทธิ์ประกันสังคมนะครับจากนั้นกรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ยืนยันตรวจสอบสถานะนะครับ ก็จะรู้ว่าเราตกหล่นอะไรไปนะครับทำไมไม่ได้นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว3ทีวีมีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว3ทีวีเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว3ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว3ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว3ทีวีอยากบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำรายได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว3ทีวีก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว3ทีวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว3ทีวีก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว3ทีวีก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว3ทีวีมากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม